สวัสดีครับ Phlai Love มาแล้วครับ เด็กชายอุดมสุข กำลังกินยาวิตามินซี กินวิตามินซี กับคุณนาย กินกล้วยสุก กล้วยสมกล้วยสมสม แซ่บบ่ ฮะเพม หืม กินแล้วก็ย่าง กินแล้วก็นอนมันเป็นหยังมันสิอ้วน นี่กินแล้วย่างมันก็จ่อยหมดตัว มันย่อยหมด ใจลอยถึงใครโชค ฮะ ใจลอยถึงใคร ใจลอยหอดผู้ใดไปเบิ่งน้องบ่ เฮ้ยโชค โชค ไปดูน้อง มาดูน้องมา ดูน้องน้องเขาทำอะไรกัน น้องเขาเห็นยังจะตื่นไปน้อ สามใบเถานี่ตื่นไปน้อ ใส่ล่ะ อยู่ใส่ล่ะ อยู่ใส่ล่ะ อ้าว เอฟซีเป็นไว้ตั้งซื้อไหม อันนี้เป็นทองหยิบ ทองหยอด ทองดีมานี่แล้วลูกๆ ทองหยิบทองหยิบ เอาทองหยิบทองหยอดทองดีมานี่ เอามานี่เร็ว เปลี่ยนเป็นไม้แล้วเปลี่ยนทองแล้วบัดนี้ อันนี้ที่แรกว่าให้ซื้ออัน หลอดทอง เอฟซีเพิ่นว่าอันซื้ออันทองหยิบทองหยอดสิดีบ่เอาทองกับทองเนาะ อ้าวอันนี้อันนี้อันนี้ทองหยิบ อันนี้ทองหยอด อันไหนทองดี ฮะ อันไหนทองดี อืมทองหยิบทองหยอดทองดี น้อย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  ออกมาแล้วเร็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 ว อ้าวแข็งแล้วแข็งแล้ว อ๋อทองดีอยู่ไหนทองดีทำไมไม่ออกมา น้อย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  โตแล้วโตแล้ว นมนมโรงเรียนหมดลังหนึ่งแล้ว เอ้ย หน้าตาเหมือนพี่หูรูนี่บ่แม่นลูกกับหูรูบ่นี่ ใช่ไหม อุ้ยหน้าตาอุ้ยอันนั้นนั่นทองหยิบ ทองหยอด เอาทองดีเอ้ย บ่อยากลุกเลยทองดีเอาเอาเอาทองหยิบมาดูดอะไร อ่ะยางแข็งแล้วยางแข็งแล้วโอเค รอดแล้วรอดแล้วคงจะรอดแล้ว พระมาแล้วไปใส่บาตรคน เอฟ ซี เดี๋ยวว่าง
นี่เจ้า
ฮะ
ทั้งน้ำมันเครื่องเนี่ยอาทิตย์ท้ายน้ำมันเครื่อง
ก็ยังว่า ของหายถามยายไพ หาของไม่เห็นถามยายไพ วันนี้กินอะไรยายไพ ดูที่นอนพี่ดุก นอนคนละที่เลย แต่ที่นอนย่างดี เอาพ่อท่านพ่อตื่นติพ่อใหญ่ดู ลูกบ่ไหวบ่ เอานอนต่อนอนต่อหูบ่ว่ามีหลานหน่อยมาอยู่น้ำนี่ บ่หูได้ว่ามีหลานหน่อยมาอยู่น้ำ นอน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  อ่ะ อันนี้หยังพี่ตัว เจ้าย่านที่นอนหายติ เฮ้ยเด็กกล้วยนอนอย่างดี อันนี้ก็กระตาพันปี กระตาพันปี นอนดีโพด พี่ปองครับครับลุกมาแล้วลุกมาแล้วเออ หูบอกว่ามีหลานหน่อยมากน่ะ สามแล้ว สามแล้ว สี่ พี่โชค โชคครับเห็นน้องน้อยไปโชค อาหญิงปุ๋ย เธอไปดูแลเด็กหน่อยสิ ปุ๋ย เธอไปดูแลเด็กหน่อยสิจะเป็นยังขี้ข้านแท้ เอ้ยบ่ได้สนใจเลย ไม่สนใจเลย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อืม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาดูมาดูอ่ะแปรงฟันหรือยัง ล้างหน้าแปรงฟันหรือยัง อ้าว โหเขาได้นาฬิกางาม เออ โหไปกินชาบัวทำไมไม่ห่อไม้ป้ากินด้วย ฮะ ทำไมไม่ห่อมาให้ป้ากินด้วย
อะไรเกลือ
เอาพี่เกลือมันอยู่ไหนไม่รู้
นายนายได้อะไร
โอ้ชุด ชุดบินชุดบินชุดจะบินได้
ค้างคาวไหนนาฬิกา
โอ้โอ้
อู้นาฬิกาเท่แต่วะ
นับเอาวีเอากระทะที่สองเกลือ นับเอาวี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อันทองหยิบทองหยอด เอออุ้ยกระดิกหางดิกดิกดิกด้วย
ไอ้ทองยิบ อะไรกันนี่กันไอ้หลอทอง
อันนี้ ไม่ไม่ใช่หลอดทองแล้ว
วิ่งมาแล้วทองไป
เป็นอาทองหยิบแล้ว
เอาเอาไอ้ทอง
อาทองหยิบทองหยอด
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไอ้ต้นนี้อยู่ไหนล่ะ
อาทองดี ตัวไหนอยู่ไหนหน้าทองดี
ตัวนี้ยังไม่นอนเลยนะ
เหยียบด้วย
ตัวนี้มันไม่นอนง่ายหรอก
โอ้ตัวนี้ไม่ร้องง่ายหรอนี่ทองดี
อันนี้นอนไม่ลงมัน
อืม
เอ๊ะ
เอาน้องออกมาเอาน้องออกมาหากันเร็วเออเออเออแข็งแรงแล้วแข็งแล้ว
เอ๊ะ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 
เออ โอ้ยโอ้ย
มันจะมาถึงหนูเลยมันจะเอาเอาดิเอาเส้นที่สอง
เอ้ยโอ้ย เอา เอาวิ่งแข็งแล้ว
เอาเอาสั้น เอ๊ะ จะฟาดมันเลย มันเลย
อ่ะ อ่ะน้องม่อนหานมโรงเรียนมาให้อ่ะน้องด้วยเด้อ
มาดูนะ
เออใครมีนมโรงเรียน
มาดูนะ เอาไปเอารุ่นที่สอง ดาบไฟฟ้า ไฟฟ้าฟ้าฟ้า
กินนมเก่ง นมเก่งแล้วแข็งแรงแล้วหุ่นยางแข็งแล้ว
มันทำอย่างนี้ไปเรื่อยเหรอมาดูนะมันทำอย่างนี้ไปเรื่อยเหรอ
ฮะ โอ้มาทำเป็นเหมือนกันฮะเนาะ
มันดูนะ
ตุ้ยปุ้ยตุ้ยปุ้ยตุ้ยมุ้ยอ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 ุ้ยทำอะไรอุ้ย
ทำแบบนี้ทีเดียวเป็นแบบนี้เลย
อุ้ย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 
ขึ้นรถขึ้นรถเร็วเอาขึ้นรถเร็ว
ม่อน เอาน้องมาใกล้กันนะลูก
ไอ้
อืมเอาน้องมาใกล้กันเออฝาแฝดเลยนี่ฝาแฝดเลย
น้องน้องจะเล่นด้วย
เออฝาแฝดเลยนี่
น้องจะเล่นกับมัน
หน้าเหมือนกันเลยนี่เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต่อยต่อยห้ามมัวเตะเข้าไปเตะเข้าไป
นี่ เอาน้องด้วยเอาทองหยิบมาด้วย ทองหยิบมาด้วย ทองหยิบมาหากันด้วย เออเออ เออเออ
เดินตามกันแล้ว
เออทองหยิบทองหยอดทองดี
เดินตามเดินทางกันแล้ว โอ้ยไอ้ไม้อีกไอ้ต้นหนึ่งหายไปไหนแล้ว
จักเทซื้อหยังเนาะ
อันนี้ไม้อีกต้นหนึ่งมึงจะไปมึงหาอยู่ไหน
ตัวน้อยๆนั่นแข็งกูมู <laughs> ที่หลอดหน่อย
นี่แค่สามตัวเอ้ยน่ากลัวไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโตเป็นสาว อีกเจ็ดเดือนแปดเดือน
มาดูดีๆใช่ดูไปเกลือ
ครับ ยาคืนยาคืนมันสิตก นั่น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 โอ้ยโอ้ยเจ้า
ขึ้นมาสิข้างเด้อ
ม่อนเอาเก้าอี้ให้เจ้าเอ้ยมันสิโอ้ย
ผิดค่าเจ้า
อืม
แต่เนี่ยเติมน้ำมันใส่ไปที่ไหนแล้ววะ ที่เกียวมั้ย
มันมีดาบไหม
พูนพูนพูน
มันหลวกพี่พี่
ไหน
โจกมันบ่
เออ
ดาบ
โจกอยู่พุ่น
อยู่ไหน
อยู่กับตาพุ่น
มันหลวกพี่มีดาบกับฮีโร่
ตาไหน
แต่เราดับดาบ
พูนละอยู่พุ่นละ
เอาไปดาบเตี้ยถืออยู่แล้วก็เอามันไปเลื่อนไปถือ เอาเตียวมันก็ที่สอง นับเอาวิ
อยู่กับซาพุ่นแหมอยู่กระเป๋าแล้วกระเป๋าพุ่นน่ะ
เตียวมันเป็นที่สอง นับเอาวิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย สะดุด เอาเอาเอา แข็งแล้วแข็งแรงแล้ว
ออกมาใส่ตัวหนึ่ง
นั่นดิสามตัว
อู้ตัวนั้นซ้ำกันแล้ววะ
มีหลอดตัวเดียวยังหลอด
ห้องหยอดคนเดียวบ่
เออไอ้ทองหยอด <laughs> ไอ้ทองหยอด อันนั้นทองหยิบ อันนั้นทองดีแล้วเนี่ยเอิ้นซื้อสิหลงซื้อกันบ่ที่จำซื้อเจ้าของได้บ่นี่
อืม มันเครื่องรถเล้งมันนานแล้ว มันยังไม่ได้ถ่าย ทำงาน
ขาสั่นๆเจ้าว่าลูกหูลู่บ่เจ้า ขอยว่าลูกหูลู่แท้ๆน่ะมึงคือหูลู่คือหยังนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นอะไรเป็นอะไร ทองหยอดจะเข้าถังบ่ทองหยอดเออหยิบเออไปกินนมเออ กิน กินท่านมูบ่ ทองหยอด ขนหน่อยก็เลย ขนหน่อยก็เลยค่ะ บอยไม่ดื้อไม่ดื้อเลย ไม่ดื้อเลย
ทองใด ทองใบนี้มันออกมาเหมือนเดิม
เออมันกินตรงนั้นแหละ
อันนี้เป็นของพี่จะไปดูอันนี้ของพี่เยอะ
น้องม่อนช่วยหานมมาเลี้ยงน้องช่วยป้าเด้อ ทองหยอด อาทองหยอด อาตัวนี้ที่อาทองหยอด
มาดูนะ ดูนะ
อาทองทองหยิบกับ
มาดูนะ
ทองดีนะเขากินนม
ตรงจังดีดีดับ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 ตี ว่าแล้
พี่โชคเอ้ยดูน้องหน่อยนะพี่โชคนะ พี่โชคดูน้องหน่อยนะ พี่โชคกับกำพร้า แม่ตายโชคแม่ตายถูกรถชน ไอ้สามหยอดอ่ะไอ้สามทองนี่ เขาพี่ทิ้ง <laughs> โอ้ยมีแต่ลูกกำพร้าเนาะ แม่แม่ครับแม่แม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม อย่าลืมชมโฆษณาให้ผมด้วยนะครับพอได้เป็นค่านมค่าขนมให้ น้องๆสามทองครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับผม